ศรรามเป็นปลื้มน้องวีจีถ่ายภาพทำบัตร นักเรียนแต่งตัวเต็มยศดูเป็นสาว ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พ่อลูกที่มีความสนิทสนมและรักกันมากๆ สำหรับครอบครัวของนักแสดงที่มาดฝีมืออย่างหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์และลูกสาวสุดที่รักน้องวีจี ถ้าหากใครที่เป็นแฟนคลับจะเห็นได้ว่า คุณพ่อหนุ่มศรรามเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่ทุ่มเทความรักและเวลาที่มีให้กับลูกสาวสุดที่รักเป็นอย่างดี คอยเฝ้ามองพัฒนาการการเติบโตของลูกสาวตามช่วงวัยอยู่ตลอด และอีกทั้งยังคอยอัปเดตโมเมนต์น่ารักของน้องวีจีให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ และปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า คุณพ่อหนุ่มศรรามได้พาลูกสาวสุดที่รัก เข้าโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดทางอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพ่อหนุ่มเองก็ได้มีการออกมาอัปเดตโมเมนต์น่ารัก ขณะที่น้องวีจีกำลังแต่งตัวจัดเต็มแบบเต็มยศ ตามเครื่องแบบของโรงเรียน เพื่อถ่ายภาพทำบัตรนักเรียนอย่างเป็นทางการ โดยได้มีการระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าทำบัตรประจำตัวนักเรียนแต่งตัวเต็มยศค่ะ ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี ในขณะเดียวกันก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์และชื่นชมความน่ารักสดใสของน้องวีจีกันอย่างล้นหลาม พร้อมบอกว่าสาวน้อยยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยไม่เบา เห็นทีคุณพ่อต้องเตรียมไว้หนวดแล้วแหละ